สวัสดีสมาชิกนะครับ ชวนชมรถใช้งานสวยๆหนึ่งคันนะครับ มาชมตัวนี้นะครับกับ Toyota Corolla Altis นะครับ รถบ้านแท้นะครับ คันนี้สภาพสวยๆนะครับ สีสันสวยงามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ นี่เป็นเครื่อง พันแปดร้อย เกียร์ออโต้ตัว E นะครับ รถบ้านแท้ปี สองพันสิบสอง ไม่ใช่อดีตแท็กซี่นะครับ ชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ ผ่อน สามพันเก้าร้อย โดยประมาณผ่อนได้ หก ปีนะครับ คันนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถสภาพโดยรวมพร้อมใช้เอกสารครบนะครับ ไม่ใช่อดีตแท็กซี่นะครับ ชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้าครับ รถสวยมากๆนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังสภาพงามๆนะครับ ไม่เคยชน ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ คันนี้ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ โดยรวมสวยนะครับ แอร์ออโต้นะครับ นี่เลยครับ สวยๆเลยครับ เกียร์ออโต้ เครื่อง พันแปดร้อย นะครับ น้ำมันล้วนยังไม่เคยติดแก๊ส เบาะหนังสภาพภายในงามๆนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังหารถใช้งานนะครับ กว้างนั่งสบายที่สำคัญที่สุดของอัลติสก็คือดูแลง่ายมากๆนะครับ อะไหล่มีทั้งแท้เทียบเทียมดูแลเกรดไหนก็ได้นะครับ หาอู่เก่งๆ อู่เฉพาะหรือ ตามอู่แท็กซี่ก็ได้นะครับ รับรองว่า ซ่อมกันดูแลสบายใช้กันได้ยาวแน่นอนนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถปี สองพันสิบสอง นะครับ ไมล์โดยประมาณ หนึ่งแสนสาม เออขออภัยครับ สองแสนสามหมื่น กิโลเมตรนะครับ สำหรับไมล์คันนี้นะครับ ใช้ดูแลศูนย์ ใช้มาสภาพดีมากๆนะครับ ดูแลมาดีนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ ถ้าเน้นเอาไปใช้งานนะครับ มาชมได้มาเช็คได้นะครับ หนึ่งจุดแปด นะครับ เครื่อง พันแปดร้อย ตัว E นะครับ ภายในเบาะยังเนียนๆอยู่เลยนะครับ ไม่แตกไม่ขาดครับ เนียนๆมากครับ แบบนี้หาไปใช้งานนะครับ สีสวยเสมอกันทั้งลำนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบนะครับ รับประกันการโอน รับประกันการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รับประกันการจัดส่งทั่วไทย และก็รับประกัน ว่าได้รถสภาพสวยๆไปใช้งานแน่นอนนะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นเราคัดและเช็คให้เรียบร้อยนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยนะครับ จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทย ใครเครดิตดีนะครับ รอรับรถไปใช้งานนะครับ ออกรถศูนย์บาทก็ได้นะครับ นี่เลยครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับ หากท่านกำลังหารถมือสองใช้งานนะครับ ฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปชมเสียงของเครื่องยนต์นะครับ อยู่ด้านท้ายๆนะครับ สตาร์ทเครื่องติดเครื่องก็แทะเดียวติดนะครับ ไม่เคยชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถอยู่ในสภาพที่พบจบแน่นอนนะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ใครกำลังหารถมือสองนะครับ เราคัดแล้วเช็คแล้วนะครับ ดูไม่เป็นคัดไม่ได้เช็คไม่เก่ง เราคัดและเช็คให้นะครับ นี้ก็พอจะเป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกได้หรือไม่ลองพิจารณานะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ใครชอบนะครับ โทรเจรจาสอบถามนะครับ ใครยังหารถมือสองก็ฝากช่องนี้ด้วยนะครับ ใครจะไปรถไฟฟ้าก็ได้ครับ รับรองว่า ขึ้นอยู่กับความชอบและความพร้อมของลูกค้านะครับ เพราะอนาคตผมก็ต้องขายรถไฟฟ้านะครับ เพราะผมเป็นเต็นท์รถมือสองนะครับ แต่รถไฟฟ้าเนี่ยเขาก็จะ ผ่อนไม่ได้นะครับสำหรับมือสองก็จะเป็นซื้อสดอย่างเดียวนะครับ ก็รอดูราคาดูสภาพกันแล้วกันนะครับสำหรับตอนนี้ก็ขายรถมือสองอยู่นะครับ ขัดแล้วเช็คแล้วนะครับ เครื่อง พันแปดร้อย เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ไปฟังเสียงสตาร์ทเครื่องยนต์กันครับ